ตอบคำถามครับผัวเมียทะเลาะกันเลยทำพินัยกรรมยกทรัพย์สินให้พ่อแม่ตัวเองไปเลยอีกฝ่ายหนึ่งก็อดสิครับ ยังไม่อดนะครับลองทำความเข้าใจก่อน พินัยกรรมจะมีผลเมื่ออันเนี้ยสามียังไม่พินัยกรรมยังไม่มีผลทรัพย์สินที่ได้มาเป็นสินสมรสมันคือ 50-50 แม้จะอยู่ในชื่อฝ่ายชายเองทำพินัยกรรมยกให้พ่อแม่มันก็ไปได้แค่ครึ่งเดียวสรุปกรณีเนี้ย1ไปเคลียร์กันซะพินัยกรรมอ่ะมันแก้ปรับได้2ถ้ามันคืนดีกันไม่ได้จัดการเรื่องทรัพย์สินให้เคลียร์จะเอายังไงจะแบ่งกันเลยไหมเอากันให้เสร็จตอนที่ยังไม่ตุยตุยแล้วคนอื่นจะไม่ได้เดือดร้อนถ้าไม่งั้นกลายเป็นคุณภรรยาจะต้องไปทะเลาะกับคุณพ่อคุณแม่ตามพินัยกรรมอีกเพราะความไม่เข้าใจผิดไม่รู้ใครแนะนำอย่าเอาแบบนี้เลยครับวางแผนดีๆดีกว่าจะอยู่ด้วยกันจะแยกกันจะทะเลาะกันจะหย่าหรือไม่หย่าแบบนี้น่ากลัวอีกอย่างหนึ่งคือการที่คุณทะเลาะกันแบบนี้แล้วคุณยังไม่หย่าเนี่ยสินทรัพย์สินที่เพิ่มขึ้นน่ะมันเป็นสินสมรสตลอดเวลามันจะมีทรัพย์สินอื่นๆที่เป็นปัญหาอยู่ตลอดเวลาวางแผนทรัพย์สินดีๆใครสนใจเชิงลึกแบบนี้หรือไปพูดกันเราจะมีสัมมนาออนไลน์ฟรีเกี่ยวกับวางแผนทรัพย์สินคู่รักและเรื่องพวกนี้ครับไปเจาะลึกกันในงานสัมมนาแล้วพบกันครับฟรี
อย่าปล่อยให้ทรัพย์สินครอบครัวทำให้พ่อแม่พี่น้องฟ้องร้องทะเลาะกัน ร่วมเรียนรู้การบริหารทรัพย์สินครอบครัว ฟรี ในสัมมนาออนไลน์ กดตามลูกศรนี้ได้เลย